ขอเชิญนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 3-14 พฤศจิกายนนี้ 12 วัน 12 คืน โดยจะมีพิธีบวงสรวงในวันที่ 2 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา ณ องค์พระสมุทรเจดีย์และในวันที่ 3 พฤศจิกายน จะเป็นพิธีการแห่ผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์เริ่มจากบริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการในเวลา 8 นาฬิกาและเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเข้าสู่ถนนศรีสมุทรผ่านตลาดวิบูลย์ศรี และจากนั้นในเวลา 10 นาฬิกาอัญเชิญผ้าแดงห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ลงเรือเคลื่อนขบวนแห่ทางเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาและนำขึ้นฝั่งที่อำเภอพระประแดงให้ประชาชนชาวพระประแดงได้สักการะ จากนั้นในเวลา 12 นาฬิกาเคลื่อนขบวนแห่ผ้าแดงมุ่งสู่องค์พระสมุทรเจดีย์และในเวลา 14 นาฬิกาทำการแห่ผ้าแดงและห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ ซึ่งภายในงานพบกับมหกรรมสินค้าราคาถูกมหรสพเครื่องเล่นต่างๆนานาชนิดมากมายทั้งฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์และฝั่งปากน้ำสุดยิ่งใหญ่กับงานประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการ 12 วัน 12 คืน วันที่ 3-14 พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมมาเที่ยวงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ เทศกาลงานวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่องานที่ยิ่งใหญ่ของบ้านเรา เรารักพระสมุทรเจดีย์